แต่เช้าเลย เอ๋ ฮัลโหลครับ
อ้าวสวัสดีจ้ะน้องอรุณเออพี่ถามอะไรหน่อยสิช่วงวันที่13ถึง17เนี้ยเธอว่างปะ
อืมน่าจะว่างอยู่นะครับ ไม่ทราบว่าพี่สมรมีอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
เนี่ยวันที่13ถึง17เนี้ยพี่มีไฟพิเศษพิเศษอะสิแล้วคราวเนี้ยเออแกเธอจำเจรดาได้ไหม
อ๋อ อ๋อจำได้ครับ
เนี่ยแม่นางนะอยู่ดีๆก็ตกบันไดเข้าICU เลยเนี่ยนางก็เลยลางานไปทั้งอาทิตย์เลยเนี่ย พี่กำลังหาคนมาแทนอยู่
อืม แย่เลยนะครับเนี่ย
ขอร้องเลยนะน้องอรุณช่วยมาบินไฟนี้กับพี่หน่อยได้ไหมเนี่ยพี่เหงาเหงาไม่มีเพื่อนเลย
โอ้โห ว่าแต่ไฟล์นี่จะไปไหนล่ะครับ
โอ้บินไม่ไกลหรอกเนี่ยบินไปบอริง113ไปลาสเวกัสใกล้ๆเองไม่กี่วันหรอกเดี๋ยวก็กลับแล้ว
อืมอ้าวพี่สมรสายการบินเรามีเครื่องโบอิ้ง113นั่นเหรอครับ
มีจริงจริงนี่ไงนี่ไงเรายังไม่เคยทำใช่ไหมล่ะเนี่ยจะได้มีประสบการณ์ปกตินะคนที่จะได้ทำไฟ113เนี่ยจะต้องทำงานเป็นลูกเรือมาอย่างน้อยตั้ง6 ปีเลยนะแต่ไม่เป็นไรหรอกสำหรับอรุณเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอให้เป็นพิเศษเลย
โอ้ย
แล้วเนี่ยค่าแรงสูงด้วยนะคูณตั้ง2.5ด้วยนะรู้ยัง
ฮะ คูณ2.5เลยเหรอพี่
ใช่ งานดีมากๆไปเปล่าไปเปล่า
โอเคโอเคได้ครับได้ครับ
ผมชื่ออรุณครับ ผมเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินของสายการบินหนึ่ง จากที่ผมได้รับโทรศัพท์มาเนี่ยดูเหมือนว่าวันนี้ผมอาจจะต้องเข้า
งั้นรีบไปสนามบินเลยดีกว่า
flight กับพี่สมรแล้วครับ
อยู่ๆก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นต้อง 2.5 เท่า โอ้ไม่เอาก็แย่แล้ว โอ้แล้วฝนตกแบบนี้จะไปไงวะเนี่ย โอ้ยอะไรวะเนี่ย ขับรถแบบนี้อยากตายวะเฮ้ย เสียเวลาจริง เอ๊ะ พี่สมรมาแล้วเหรอเนี่ย เอ๊ะ แปลกจัง
มายืนเหม่ออะไรตรงนี้คนเดียวเหรอจ้าน้องอรุณ
เอ้า ไม่ใช่พี่สมรเหรอครับ
อ๋อไม่ใช่หรอกจ้ะพอดีพี่สมรรถเสียกลางทางน่ะแต่พอดีไฟล์มันจะขึ้นบินแล้วอ่ะพี่ก็เลยมารับช่วงต่อแทน
อ๋อ ครับพี
เรีย่กพี่ว่าเพียงขวัญก็ได้จ้า ไม่ต้องเกรงนะเราคนกันเอง ทำงานกับพี่รีแลกซ์ได้เลย
ครับ
ว่าแต่ พี่สมรได้แจ้งอะไรเราหรือเปล่าจ๊ะ
แจ้งอะไรเหรอครับ อืม แต่แปลกจังนะ ทำไมเครื่องถึงขึ้นเลยอะครับทั้งที่เรายังไม่ทันให้ผู้โดยสารขึ้นเครื่องตามมาเลยนะ
ไม่หรอกจ้ะเดี๋ยวเขาก็มากันแล้ว สีหน้าเราดูเด๋อเด๋อด่าๆอยู่เลยนะงั้นเอางี้ เดี๋ยวพี่จะบอกข้อบังคับสำหรับไฟล์นี้ให้แล้วกันนะ กฎข้อที่หนึ่ง พนักงานต้อนรับประจำเที่ยวบินโบอิ้ง113หลังเครื่องขึ้นให้ทำการแสดงสาธิตทุกครั้งไม่ว่ากรณีใดก็ตาม กฎข้อที่สองหากในไฟลต์นั้น มีผู้โดยสารเด็กให้บริการเด็กเป็นอันดับแรกเลยนะจ๊ะ กฎข้อที่สาม บนเครื่องบินของเรา ในบางครั้งอาจจะมีผู้โดยสารที่ป่วยและใช้ห้องน้ำบ่อยฉะนั้น ให้ลูกเรือของเราเนี่ยไปดูแลเขา อย่างใกล้ชิดนะ กฎข้อที่สี่บริการทุกคนอย่างเป็นมิตรตามนโยบายของสายการบินเรานะ กฎข้อที่ห้า อย่าตกใจในบางครั้ง ผู้โดยสารบางคนอาจหายไป กฎข้อที่หก เวลาที่ลูกค้า โดยจะซื้ออาหารเนี่ยหรือของที่ระลึกบนเครื่องบิน หากซื้อหนึ่งชิ้นต้องขายอะไรก็ได้เพิ่มให้ได้หนึ่งชิ้น แต่ถ้าหากเขาซื้อสองชิ้นขึ้นไปก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ กฎข้อที่เจ็ด เช็คสติตัวเองทุกครั้งที่อยู่บนเครื่องบิน ว่าพนักงานยังมีสติ ดีกันอยู่หรือเปล่า ส่วนกฎข้อที่แปด กฎสุดท้ายแล้วนะ ในระหว่างการทำงานเนี่ยพี่อยากให้เราคุยเรื่องนอกเรื่องเนี่ยให้น้อยที่สุดหรือไม่เนี่ยก็อย่าคุยกันเกินสามประโยคเลยเพราะเดี๋ยวจะรบกวนผู้โดยสารท่านอื่นเอาแต่ถ้ามีเรื่องสงสัยหรือเรื่องของผู้โดยสารเนี่ยหรือมีเหตุอันใดเนี่ยสามารถมาปรึกษาพี่ได้ตลอดเลยนะ
นะครับ
ยังไงก็สู้ๆล่ะ
เอาจริงๆครับทุกคน ผมเนี่ยรู้สึกแปลกๆ ตั้งแต่ผมต้องมาแสดง demonstration ให้กับใครก็ไม่รู้ดูอะทั้งๆที่ไม่มีผู้โดยสารสักคนเลย แล้วผมจะต้องแสดงการสาธิตเพื่อใครอะ แต่เอาเถอะครับ การที่สายการบินตั้งกฎแบบนี้มา มันอาจจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างก็ได้ มา ผมจะทำการสาธิตการใช้อุปกรณ์บนเครื่องบิน ให้กับใครก็มาดูแล้วกัน เรียนท่านผู้โดยสารทุกท่านนะครับ ผมนายอรุณ รุ่งแสงทองเกียรติ พนักงานต้อนรับสายการบิน Mocraft แอร์ไลน์เที่ยวบินที่ Boeing 113กรุงเทพลาสเวกัส วันนี้นะครับผมจะมาแสดงการสาธิตให้ดูนะครับ บอกให้ทุกคนเข้าใจสิ่งที่ผมจะทำการสาธิตต่อไปนี้
เสร็จแล้วอ่ะ ปวดฉี่จังเลยอ่ะ ฉี่ก่อนแล้วกัน พูดถึงเที่ยวบินนี้มันก็แปลกเหมือนกันนะเนี่ย มีที่ไหนวะ แค่ขึ้นไปก่อนทำ demonstration แถม ยังไม่มีผู้โดยสาร เดี๋ยวนะ ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
อย่าลืมรัดเข็มขัดด้วยนะคะ
ผู้โดยสารมาจากไหนอะพี่ เมื่อกี้ก่อนที่ผมเข้าห้องน้ำมันยังไม่เห็นมีใครเลยนะ
อย่าลืมที่ฉันบอกล่ะ ตอนนี้นายพูดไปแล้วหนึ่งประโยคนะ นายเหลืออีกสองประโยค เพราะฉะนั้นตอนนี้รีบไปดูแลบริการลูกค้าซะ
อะไรวะ ทุกคนครับ นี่มันอะไรกันนะ คือผมแค่ถามพี่เพียงขวัญว่าผู้โดยสารมาจากไหนอะ
ผู้โดยมาได้ไงอะงง งงดิ
เขาก็บอกผมว่าเขาไม่อยากได้ยินผมพูดเรื่องไร้สาระ
โอ้
ถ้าไม่ใช่เรื่องผู้โดยสารก็อย่าพูดกับเขาเกิน3ประโยคนี่มันอะไรกันวะเนี่ย
ขอให้เราบริการเด็กก่อนเลยนะ ว่าไงครับหนูต้องการอะไรหรือเปล่าครับ บอกพี่ได้นะ
อยากผมหน่อยได้ไหมครับผมอยากเล่นบนเครื่อง
ไม่ได้นะ
เดี๋ยวเราจะไปรบกวนผู้โดยสารคนอื่นเขานะ
นั่งเฉยๆไหมเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวก็น่าจะถึงจุดหมายปลายทางแล้วกินขนมไหมล่ะเดี๋ยวพี่ไปเอาให้
เอาโอริโอครับ
เอาอะไรอีกไหมครับ เดี๋ยวพี่ไปเอาโอริโอกับนมมาให้โอเคปะ
ผมรีบเดินเข้าไปรีบเตรียมสินค้าให้กับผู้โดยสารของผม ถามว่าในใจผมตอนนั้นน่ะผมคิดว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันแปลกไหมบอกเลยครับว่ามันแปลกมากทั้งๆที่อยู่ๆเนี่ยผู้โดยสารเนี่ยปรากฏตัวออกมาเอง แต่นั่นแหละครับ วันนี้ผมต้องได้ค่าแรงมากขึ้น 2.5 เท่า
เอ๊ะ หายไปไหนแล้วอ่ะ อืม อ่า เห็นพี่ไม่พ้นหรอกพี่ได้ยินเสียงเราดังมาจากห้องน้ำน่ะ ออกมาเร็ว พี่เอานมกับโอริโอมาให้เรานะ
เย้
เฮ้ย เราไม่ได้อยู่ในห้องน้ำหรอ
ครับ ไม่ได้อยู่ครับ
อ้าว เอ้าไม่มีเสียงคนอยู่ เอ้าหายไปไหนแล้ววะ เอ้า มานั่งที่ได้แล้วเร็วเนี่ยมากินโอริโอเร็วเนี่ย
โอริโอโอริโอ
นั่งเร็ว
ครับ
อย่าซนนะ
อือ
เอ๊ะ
อืออือ
ผู้โดยสารครับเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
อือ อือ
คุณผู้โดยสาร
อือ เออ เออ
คุณผู้โดยสารครับ
เออเออ
คุณผู้โดยสาร
อือ
คุณผู้โดยสาร คุณผู้โดยสารครับ คุณผู้โดยสาร คุณผู้โดยสาร อะไรวะเนี่ย
เอาจริงครับทุกคนตั้งแต่ผมเนี่ยเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินมาผมยังไม่เคยเจอผู้โดยสารที่ป่วยและเป็นแบบนี้เลยครับทุกคนตอนนั้นผมใจคอไม่ดีมากผมคิดว่าพี่เพียงขวัญเนี่ยน่าช่วยผมได้อะ คุณเพียงขวัญครับคือตอนนี้ที่ห้องน้ำอ่ะมีผู้โดยสารคนหนึ่งเขาดูท่าทางไม่ดีเลยอ่ะเขาอ้วกตลอดเวลาเลยแล้วคุณทำไงดีครับ
จริงเหรอจ๊ะ ทำไมบอกช้าจัง ตามฉันมา คุณผู้โดยสารคะ
ผู้โดยสาร คุณผู้โดยสารครับ
คุณผู้โดยสารยังอยู่ในนั้นใช่ไหมคะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
คุณผู้โดยสาร ไม่ตอบอ่ะ
นี่ อรุณ นายรีบไปเอากล่องพยาบาลมา
เดี๋ยวนี้ ไหนแล้วกล่องพยาบาลอยู่ไหนอะ เออเอานี่น่าจะได้อยู่ อ่ะ
นี่ครับพี่เพียงขวัญผมเอามาแล้วครับกล่องพยาบาล นี่ยังเปิดไม่ได้เหรอครับ
งั้นเอาอย่างนี้นะพี่จะไปหยิบขวานมา
ผู้โดยสารครับเปิดประตูก่อนนะครับ ผู้โดยสาร ผู้โดยสารครับเปิดประตูหน่อยครับ ผู้โดยสาร ผู้โดยสารครับเปิดประตูหน่อยครับผู้โดยสาร อุ้ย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  เฮ้ย อะไรอะ ไม่มีคน อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยประตูเปิดไม่ออกอะเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเปิดประตูเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเปิดประตูเปิดประตูเดี๋ยวนี้เปิดประตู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 
เกิดอะไรขึ้น
ผีหลอก ผี ผี ผีหลอกอะข้างในอะมันมีผู้หญิงอะ
อรุณจะกลัวอะไรหรอ
เฮ้ย พี่ผมขอพัก5 นาทีพี่ พี่เอาประตูพี่
ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับผมเมื่อกี้ผมตาฝาดหรือว่าอะไรแต่ผมอะยืนยันได้เลยเว้ยผมยังมีสติทุกอย่างเว้ย
อะไรอะ
นั่นมันไม่ใช่คนจริงๆ
มีน้ำไหม
อ่ะอยู่นี่เอง กลับไปทำงานได้แล้ว แล้วพี่จะขอพูดอะไรหน่อยนะ ทำไมวันนี้เราดูลุกลี้ลุกลนจังไม่ professional เลยทำไมถึงทำกิริยามารยาทกับลูกค้าแบบนั้นล่ะ
พี่เพียงขวัญผมเห็นจริงๆนะเว้ยพี่
ไม่ต้องมาเถียงพี่เลยนะ ถึงเขาจะป่วยเราก็ไม่ควรรังเกียจเขานะ คอยดูนะจบไฟนี้พี่จะเขียน report เตรียมตกงานได้เลย
เฮ้ยนี่พนักงานตรงนั้นอ่ะ
คนมาจากไหนใครอะ
เฮ้ยพนักงาน
เนี่ย
โอ้อยู่ข้างหน้าไม่เห็นหรือไงเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยนี่นายนะพนักงานใช่เปล่า
ผู้โดยสารต้องการอะไรครับ
ฉันหิวมากเลยอะช่วยไปหาแบบขนมปังทาเนยให้ฉันกินสักหน่อยดิ
เออคุณผู้โดยสารครับทางเราเนี่ยตอนนี้มีโปรโมชั่นนะเป็นขนมปังทาเนยคู่กับชานมครับ มีไข่มุกให้ด้วยนะ
โอ้โฮ โอ้โฮไม่เอาอะฉันขอแค่ขนมปังทาเนยก็พอแล้วแค่นี้ก็อิ่มจะแย่อยู่แล้ว
แต่ว่าชานมอ่ะเรามีวิปปิ้งครีมเข้มข้นให้ด้วยนะครับ เนี่ยเป็นโปรโมชั่นนะเนี่ยถ้าเป็นขนมปังอย่างเดียวอ่ะ80ถ้าเอาชานมด้วยอ่ะเพิ่มอีก5บาท85บาทก็ได้แล้วว่าแต่คุณลูกค้าสนใจรับเป็นคู่กันไหมครับมันเพิ่มอีกแค่5บาทเองนะ
เออ โอ้โฮไม่สนหรอกเอาแค่ขนมปังทาเนยอย่างเดียวก็พอแล้ว
อืม หรือว่าจะเป็นน้ำสตรอเบอรี่ดีครับ เป๊ปซี่ก็มีโค้กก็มีนะ
โอ๊ย ไม่เอาอะไม่เอาทั้งนั้นน่ะขอแค่ขนมปังทาเนยก็พอ
หรือเป็นขนมปัง2ชิ้นไหมครับ
โอ๊ยไม่เอา ชิ้นเดียวก็อิ่มอยู่แล้ว
ลองรับ2ชิ้นไหมครับ
โอ้ไม่เอาก็บอกว่าไม่เอาไม่เอาอีเซ้าซี้จังเลย
พี่เพียงขวัญ
อ่ะมีอะไรหรอ
ช่วยด้วยลูกค้าไม่ยอมซื้ออ่ะ
อ๋ออีกแล้วเหรอ คนไหน
อันนี้ เนี่ยผู้ชายคนนั้นอ่ะ
โอ้
อ่าสวัสดีค่ะคุณลูกค้าไม่ทราบว่ามีปัญหาอะไรหรอคะ
อ๋อว่าไง ก็ฉันแค่จะเอาแค่ขนมปังทาเนยอะไม่อยากได้สองอย่างสักหน่อย
เค้กชานมไข่มุกไหมคะ
อ๋อ ถ้ามันไม่มีก็เอาตามนั้นก็ได้
อืมดีเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันไปเอามาให้นะคะ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมก็ขายแบบนี้นะพี่
จะบ้าเหรอถ้าขายได้อย่างนี้เขาก็ต้องเอาแล้วสิ นายนี่จริงๆอ่านี่ค่ะคุณลูกค้า
กำลังหิวพอดีเลย
งั้นฉันทานให้อร่อยนะคะ
โอ้ขอบคุณมาก
นายฉันจะบอกอะไรเป็นอย่างสุดท้ายนะ วันนี้นายทำอะไรได้แย่มากบริการลูกค้าก็แย่ขายของก็แย่ นายนายเป็นอะไรของนายนะฮะอรุณวันนี้
พี่แต่ผมพยายามเต็มที่แล้วนะพี่
เขาก็เป็นเหมือนนายนะนายจะตกใจตื่นเต้นอะไรมากมาย นายจะกลัวอะไรนักหนา
ผมขอโทษครับ ผมจะตั้งใจทำงานให้ดีกว่านี้เดี๋ยวผมขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงไปล้างหน้าล้างตาหน่อยได้ไหมครับ
ได้แต่รอบสุดท้ายฉันจะเตือนแล้วนะ ฉันเตือนแล้วนะ
อะไรวะเนี่ย เอ๊ะ ควันอะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ย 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 พี่เพียงขวัญ อะไรอ่ะทำไมอยู่ๆไฟไหม้อ่ะพี่
มีอะไรอีก
เครื่องบินเราจะตกเหรอพี่มาอยู่ๆไฟไหม้อ่ะ
ฉันเตือนแล้วนะฉันบอกนายไปแล้วนะ ว่าทุกคนก็เป็นเหมือนนายกันหมด
เหมือนอะไรอ่ะ เหมือนอะไร
ก็พวกเราตายกันแล้วไง
ฮะ
ผม จะต้องไปไฟล์ โบอิ้ง113ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์ไปใต้ล่างเป็นกำลังใจให้กับช่อง Mocraft ด้วยนะครับ